สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักหมวกไหมพรมอีกใบหนึ่งนะคะ วันนี้จะถักหมวกเด็ก รอบหัวอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ ยืดได้ถึงประมาณ สามสิบห้า เซนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันค่ะ ค่ะ สำหรับหมวกใบนี้ใช้ไหมพรมคอตตอนนมนะคะ ก็เส้นมันก็จะใหญ่กว่าเส้นของวีนัสนิดนึงนะคะ แต่มันก็คือไหมพรมสี่พลาย เขาก็เขียนไว้ว่าสี่พลาย แต่เส้นมันจะใหญ่กว่าเนี่ยจะเทียบให้ดูค่ะ มันก็จะถักลื่นกว่านะคะ แล้วก็ถักแล้วก็มันนุ่มมือสีมันก็ซอฟต์ๆหน่อย สวยดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ใช้ไหมพรมไปอย่างละครึ่งก้อนนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็คือเราก็ขึ้นโซ่ก่อน อันนี้ขึ้นโซ่ตรงรอบหัว อันนี้ก็ขึ้นทีละสี่ ค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นับไปอย่างนี้จนครบหกสิบ ค่ะ พอครบหกสิบแล้วเราก็ไปถักเชื่อมติดกับหลักแรก ตรงอันนี้ก็คือหกสิบโซ่นะคะ ค่ะ ถักเชื่อมกับหลักแรกตรงนี้เลยก็ถักลอดห่วงมาค่ะ ค่ะ พอเราถักลอดห่วงเสร็จ เราก็จะขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ พันปลายเข็มแล้วก็ถักในหลักถัดไป ถักไปพันปลายเข็มแล้วก็รวบ ค่ะ พันปลายเข็มแล้วก็ลงในหลักถัดไป แล้วก็รวบให้หมดเลย ค่ะ แล้วก็ลงในหลักถัดไปอีก ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ถักแบบนี้จนจบรอบ ทั้งหมดจะได้หกสิบหลัก ค่ะ แล้วก็ถักไปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะค่ะ ก็ถักไปอย่างนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จบแล้ว ครบรอบตรงนี้ก็ได้หกสิบ หกสิบหลัก เสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อกับโซ่ที่สอง ค่ะ แล้วก็ถักลอดห่วงมา แถวต่อไปก็ขึ้นโซ่สองเหมือนเดิม ค่ะ ต่อไปก็ขึ้นโซ่สองเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ควักขึ้นด้านบนแบบนี้ ค่ะ ควักแล้วก็รวบเลย พันปลายเข็มแล้วก็อันนี้ควักลงด้านล่าง ถักหลักถัดมา ควักลงด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วก็รวบ ต่อไปก็พันปลายเข็มควัก ควักขึ้นด้านบน ค่ะ แล้วก็รวบเลยค่ะ หลักถัดไปก็ควักลงด้านล่าง ก็รวบ เราจะควักสลับกันไปบนล่างบนล่างแบบนี้ จนกว่าจะจบ ค่ะ ก็ควักแบบนี้นะคะจนกว่าจะครบ ค่ะนี่ก็จบ เราก็จะถักติดในโซ่ที่สอง ค่ะอันนี้ โซ่ที่สองก็รวบมา ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะโซ่สอง อันไหนที่มันนูนขึ้นมาแล้วก็ควักขึ้นด้านบนนะคะควักตามลาย ค่ะก็รวบ ค่ะนี่ก็ควักลงด้านล่างหลักถัดไป ค่ะหลักถัดไปก็ควักขึ้นด้านบน ค่ะหลักถัดไปก็ควักลงด้านล่าง รอบนี้พันปลายเข็มทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะเราก็จะควักลงด้านล่างแบบนี้ อันนี้คือเราจะถักขอบหมวกตรงที่อยู่รอบหัว ค่ะก็ถักแบบนี้ถักสลับกันไปแบบนี้ จะถักประมาณสักสี่แถวนะคะขึ้นไปสักสี่แถว ค่ะนี่ก็ได้สี่แถวหนึ่งสองสามสี่ ค่ะพอสี่แถวเราก็ถักเชื่อมไปกับโซ่ที่สอง แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนสี ค่ะนี่ก็เป็นสีชมพูแล้วก็ถักลอดห่วงมา ค่ะพอสีชมพูถักลอดห่วงมาก็ขึ้นโซ่สอง เสร็จแล้วก็พันปลายเข็ม ก็ถักในหลักถัดไปนะคะควักในหลักถัดไปเก็บปลายเส้นตรงนี้ไว้ด้วยเก็บเข้าไปถักติดเข้าไป ค่ะถักแบบรวบเหมือนเดิมค่ะถักไปตามหลัก ค่ะพันปลายเข็ม แล้วก็ลงในหลักถัดไป แล้วก็รวบ พันปลายเข็มลงในหลักถัดไป แล้วก็รวบ ค่ะพันปลายเข็ม แล้วก็ลงในหลักถัดไปแล้วก็รวบให้หมด ค่ะก็ถักแบบนี้จน ครบรอบ ซึ่งก็ได้ทั้งหมดหกสิบหลัก ค่ะอันนี้ก็โซ่ที่สองเหมือนเดิมถักเชื่อมมา ค่ะก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ถ้าพอโซ่หนึ่งเสร็จ เราก็จะถัก X ลงไปในหลักเดิม ค่ะอันนี้ก็นับเป็นหนึ่ง ค่ะอันนี้ก็หลักที่สอง อันนี้หลักที่สาม สี่ ห้า ถักไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบรอบ ทั้งหมดจะได้หกสิบหลักเหมือนเดิม ค่ะถักไปตามหลัก ค่ะถักจนครบ อันนี้ก็จบนะคะแล้วก็ถักเชื่อมกับหลักแรกตรงนี้ ค่ะเปลี่ยนสีมา ก็ถักลอดห่วงมา ค่ะ พอเปลี่ยนสีแล้วเราก็ ขึ้นโซ่หนึ่ง ถักลงไปตรงที่เดิมถัก X ลงไป อันนี้นับเป็นหลักแรกนะคะหนึ่ง เสร็จแล้วหลักที่สองเราก็จะควักแต่เส้นด้านหลัง ค่ะควักแต่เส้นด้านหลังก็นับสอง ควักแต่เส้นด้านหลังนับสาม เสร็จแล้วพันปลายเข็ม หลักที่สี่เราจะควักด้านล่างนะคะให้มันตรงกับหลักที่สี่ โดยการพันปลายเข็ม ค่ะแล้วก็ควักลงด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ถอด ถอดแบบสอนถอดเข็มสองครั้ง เราก็จะเว้นหนึ่งหลักนะคะแล้วก็มาลงในหลักถัดไปลงใน ควักแต่เส้นด้านหลัง ลงไปอีกสามหลัก สอง สาม ค่ะพันปลายเข็มแล้วก็ควักลงด้านล่างให้มันตรงกันนะคะดูแล้วให้มันตรงก็พอ ค่ะแล้วก็ ถอดเข็มสองครั้ง แบบนี้ เว้นหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ลงในหลักถัดไป ควักแต่เส้นด้านหลัง ลงอีกสามหลัก อ่าอันนี้หลักที่สาม อืม เสร็จแล้วก็พันปลายเข็ม หลักที่สี่เราก็ควักลงด้านล่าง มันก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะแล้วก็เว้นหนึ่งหลัก ควักในหลักถัดไปเหมือนเดิมควักเส้นด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม ก็ควักกันไปมันก็จะได้ลายแบบนี้ขึ้นมาก็ควักจนครบ ค่ะนี้จบ ค่ะนี้จบก็จะหยุดจะจบด้วยเราควักด้านหน้าแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เชื่อม กับหลักแรกตรงนี้ ค่ะเชื่อมเข้ามา อันนี้ก็ได้สีเทาสีฟ้าเป็นแถวแรกค่ะแล้วก็แถวที่สองก็ขึ้นโซ่สอง พอขึ้นโซ่สองแล้วเราก็ควักในหลักถัดไปนะคะพันปลายเข็มเสร็จแล้วก็ รวบเลย ค่ะพันปลายเข็มแล้วก็รวบพันปลายเข็มแล้วก็รวบ ถักไปตามหลักทุกหลักนะคะ แถวนี้ก็ ถักแบบนี้ไปจนครบ นับให้มันได้ครบหกสิบหลัก ค่ะเราก็จะควักแบบนี้จนกว่าจะครบแถว ค่ะนับให้มันได้ทั้งหมดหกสิบหลักนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะ เลยหรืออาจจะข้ามหลักไปทำให้เราพลาดได้ นับทุกครั้งให้มันได้หกสิบหลัก ค่ะอันนี้ก็ครบหลักครบแถวก็เชื่อมในโซ่ที่สองตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีชมพู ค่ะแล้วก็ควัก ค่ะเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่ง สีชมพูเราก็จะควักด้านหน้าทำลายขึ้นมานะคะโดยการควักเอกลงไปในหลักแรกตรงที่เราเชื่อมเข้ามา ค่ะหลักถัดไปเราก็ควักแต่ด้านหลังนะคะก็ควักไปสามหลัก ค่ะควักเอกไปสามหลักเสร็จเราก็ควักด้านหน้าตรงนี้ พันปลายเข็มเสร็จแล้วก็ควัก ค่ะก็ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ถอดเข็มสองครั้ง เสร็จแล้วก็เว้นหนึ่งหลัก ลงในหลักถัดไป ค่ะลงไปอีกสาม อันนี้หลักที่สอง อันนี้หลักที่สาม ค่ะต่อไปก็พันปลายเข็ม ค่ะควักด้านหน้าแบบนี้ ค่ะแล้วก็ถอดเข็มสองครั้ง เว้นหนึ่งหลัก ค่ะเว้นให้มันตรงกับที่เราควักด้านหน้า ค่ะแล้วก็ถักไปอีกสาม ค่ะอันนี้สาม เสร็จแล้วก็พันปลายเข็มแล้วก็ควักด้านหน้าแบบนี้ ไม่ยากค่ะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะถักจนกว่า จะครบรอบ ค่ะตรงนี้เราก็ควักไปอีก สาม x ค่ะสอง สาม แล้วก็พันปลายเข็มแล้วก็ควักเหมือนเดิม ค่ะแล้วก็ลายมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะมันก็จะนูนขึ้นมา แล้วก็ นี่ก็จะจบ ค่ะมันก็จะเหลืออีกหลักหนึ่งตรงนี้ระหว่าง ก่อนที่จะจบมันก็จะควักด้านหน้าแบบนี้ ค่ะเสร็จแล้วก็ถักเชื่อมไปกับหลักแรกเลยที่เราลง X เอาไว้ ค่ะถักเชื่อมไปเลย ถักลอดห่วงมา ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อไปเราก็ขึ้นเหมือนแถวสีเทาด้านล่าง ค่ะขึ้นโซ่สอง พันปลายเข็มแล้วก็ลงในหลักถัดไป ค่ะมันก็จะได้เป็นอันนี้หลักที่สอง อันนี้หลักที่สาม ค่ะต่อไปหลักที่สี่ ค่ะก็พันปลายเข็มควักรวบแบบนี้จนครบแถว ค่ะก็ควักแบบนี้นะคะสีนึงเราจะควักสองแถว ค่ะมันจะมี X แถวหนึ่งแล้วก็ควักแบบพันปลายเข็มแล้วก็รวบอีกแถวหนึ่ง ค่ะเราก็จะถักมาจนครบ แถวนี้เราจะนับที่ขึ้นโซ่สองด้วยนะคะเป็นหลักแรก ค่ะนี้ก็จบแล้วก็ถัก เชื่อมในหลักที่สอง ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีนะคะก็เปลี่ยนสีเป็นสี สีเทา ค่ะเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่ง ค่ะก็สลับกันแบบนี้ พอเปลี่ยนเป็นสีเทาเราก็ถัก X ลงไปในหลักแรกตรงที่เราเชื่อมมา ก็นี้ก็หนึ่ง แล้วก็หลักที่สองก็ควักแต่ด้านหลัง หลักที่สามก็ควักแต่ด้านหลัง ค่ะหลักที่สี่ เราก็ ทำลาย เป็นด้านหน้าไป ค่ะแล้วก็เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ควักแต่ด้านหลัง ค่ะควักไปอีกสามหลัก สอง แล้วก็สาม ค่ะแล้วก็พันปลายเข็มแล้วก็ลงข้างล่างแบบนี้ หลักการถักก็เหมือนกันทุกทุกแถวนะคะสลับกันไป ค่ะเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ความสูงที่เราต้องการนะคะแต่พี่ออนจะลองถักดูก่อนให้มันพอดี กับหู อ่ะอันนี้ก็น่าจะได้ละสำหรับเด็กน้อย ค่ะสำหรับใครที่อยากจะถักใหญ่กว่านี้เราก็วัดเอานะคะให้มันให้ขอบหมวกมันลงมาถึงหูให้มันคลุมหูได้ ใช่ต่อไปเราก็จะเริ่มลด วิธีลดก็คือ เราก็จะ รวบนะคะอันนี้ก็จะขึ้นโซ่สอง แล้วก็ในหลักถัดไปนะคะแล้วก็ควัก แบบนี้นะแล้วก็ควักรวบเป็นสองหลัก ให้มันเหลือหลักเดียวแบบนี้ ต่อไปเราก็พันปลายเข็มค่ะหลักนี้เราก็ควักไปหนึ่งครั้ง ค่ะอีกสองหลักเราก็จะรวบ ค่ะรวบให้มันเหลือหลักเดียว ค่ะหลักถัดไปก็หนึ่ง หลักสองหลักถัดไปค่ะรวบ ค่ะรวบเข้ามาแบบนี้ มันก็จะค่อยๆหุบเข้าไปนะคะมันจะแคบลง อ่ะอันนี้ก็จบ ค่ะต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีชมพู ค่ะถักลอดห่วงเข้ามา ค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน เก็บสายก่อน ค่ะแล้วก็อันนี้ขึ้นโซ่หนึ่งพอขึ้นโซ่หนึ่งเราก็ถัก X ลงไปในหลักแรกที่เราเชื่อมเข้ามานะคะ ค่ะแล้วก็ถักเสร็จ แล้วก็พันปลายเข็มแล้วก็จะควักลายด้านหน้าเลย ก็เท่ากับว่าระหว่างตรงกลางนี้มันก็จะเหลือแค่หลักเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็ ถอดเข็มสองครั้ง ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเว้นหนึ่งหลักตรงที่มันตรงกับที่เราควักด้านหน้า ค่ะเสร็จแล้วก็จะควักด้านหลัง ควักด้านหลังก็คือควักไป สองหลักอย่างนี้เสร็จแล้วก็รวบให้เหลือหลักเดียว ค่ะแล้วก็ควักด้านหน้าแบบนี้ ค่ะมันก็จะแคบลงไป ค่ะแล้วก็ เว้นตรงที่เราควักด้านหน้าไปหนึ่งหลักเนี่ยเว้นตรงนี้ให้มันตรงกัน เสร็จแล้วเราก็ ควักในหลักถัดไป ค่ะแล้วก็รวบ ต่อไปก็ ควักลายด้านหน้า ก็ทำสลับกันไปอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็หุบเข้ามาเองนะคะอันนี้เราก็เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ควักสองหลักรวบในหลักสองหลักถัดไป ค่ะรวบเข้ามา ค่ะก็ควักลายด้านหน้า มันก็จะเป็นแบบนี้แหละไม่ยาก มันก็จะหุบเข้าไปเอง ค่ะเราก็ทำเหมือนเดิม ค่ะเสร็จแล้วก็ควักลายด้านหน้า ค่ะมันก็จะได้แบบนี้นะคะมันจะค่อยๆหุบเข้าไป ค่ะแล้วก็ควักมาจนจบ ค่ะอันนี้ก็ครบ ก็เหลือหลักหนึ่งตรงนี้เสร็จแล้วก็ความลาย ทำลายเสร็จ ค่ะก็ถักเชื่อมไปกับหลักแรก ค่ะถักเชื่อมเข้ามาเสร็จ แถวต่อไปเราก็ขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วก็ควักในหลักถัดไป ควักแบบควักรวบ สองหลักเข้าด้วยกันแบบนี้ ค่ะหลักต่อไปเราก็ควักเดี่ยวๆนะคะควักไปหนึ่งหลัก ค่ะแล้วก็รวบในสองหลักถัดไป ค่ะก็ควักมาแบบนี้ก็รวบสองหลักเข้าด้วยกัน อ่าเสร็จแล้วก็หลักต่อไปก็ควักหนึ่งครั้ง ค่ะสองหลักถัดไปก็รวบ ค่ะแล้วก็จะควักแบบนี้ไปจนตลอดแถว จนจบนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็จบแถว ก็ควักตรงนี้หนึ่งหลัก ค่ะเสร็จแล้วก็เชื่อมมาได้เลยค่ะเชื่อมมาในโซ่ที่สอง อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนสีแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่ามันจะหุบมันจะจบเข้ามาอยู่แล้ว ค่ะเสร็จแล้วสีฟ้าไอ้สีเทานี่เราก็จะตัดออก ค่ะอันนี้ก็โซ่หนึ่ง ลงหลักแรก ค่ะเดี๋ยวเราจะตัดสีฟ้าไอ้สีเทาออกนะคะ เดี๋ยวก็ฟ้าเดี๋ยวก็เทา ค่ะ ก็ตัดสีเทาออกเพราะเราไม่ได้ใช้ละ ต่อไปก็ เป็นการถักให้แบบถักวนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะ หุบเข้าหากัน ค่ะนี่ก็ถักลงไปในหลักแรกที่เราเชื่อมมาเมื่อกี้ ค่ะต่อไปก็ รวบสองหลักเข้าด้วยกัน ค่ะก็ถักแบบนี้นี่เธอถัก X นะคะแล้วก็อันนี้หนึ่งหลัก ต่อไปก็สองหลักรวบ ค่ะต่อไปก็หนึ่งหลัก ต่อไปสองหลักรวบ ค่ะมันก็จะค่อยๆแคบเข้ามา จะใกล้จะปิดละ ค่ะอันนี้หนึ่งหลัก ค่ะต่อไปสองหลักรวบ ค่ะต่อไปก็หนึ่งหลัก ต่อไปสองหลัก รวบเข้าด้วยกัน ต่อไปก็หนึ่งหลัก ค่ะต่อไปก็สองหลัก ค่ะเราก็จะถักแบบนี้ไป จนกว่ามันจะจบ ค่ะเสร็จแล้วเราก็หาปอมๆมาติดนะคะมาติดตรงข้างบน ค่ะนี่ก็ติดปอมๆเรียบร้อยลายก็จะออกมาประมาณนี้นะคะค่ะเส้นนูนๆขึ้นมา ค่ะก็ลองไปถักกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ